สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนวานนะครับราคาทองคำก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับหลังย่อตัวแล้วไม่หลุดต่ำกว่าโซน 2,340 เหรียญนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเด้งกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ดันราคาขึ้นทำไฮช่วง 2,364 เหรียญครับก่อนย่อปิดตัวลงมาเล็กน้อยซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
Birthday ลูกหลานที่รัก ลวดลายน่ารักมุ้งมิ้งสีสันสดใส ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% เริ่มต้นเพียง 1,000 บาท สั่งซื้อคลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนถึง3ครั้งด้วยกันโดยครั้งล่าสุดฝั่งขายอยู่ 40,750 ซื้ออยู่ 40,850 ส่วนราคาของทางออสสิริสฝั่งขายอยู่ 40,829 ซื้ออยู่ 40,879 ตัว spot อยู่ 2,350 2,351 เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้จะมีประกาศในช่วงเวลา 3 ทุ่มก็จะมีในส่วนของตัวเลขนะครับดัชนีภาคการผลิตนะครับเขตริชมอนด์นะครับตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่-6นะครับคาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาน้อยกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศติดลบไว้-7นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำครับมาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับตอนนี้ค่าเงินบาทเริ่มพยายามดันราคาขึ้นมาหรืออ่อนค่ากลับขึ้นมานะครับโดยรอบหลังสุดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแข็งค่าลงไปแถวแถว 35.82 ก็คือมาเทสในส่วนของกรอบ เดิมครับก็คือเป็นกรอบโซนพวกนี้ เราจะเห็นได้ว่าเป็นกรอบเนี้ย เป็นกรอบที่ก่อนหน้าเนี่ยฟอร์มตัวแล้วปรับตัวแข็งค่าลงไปแล้วก็สามารถอ่อนค่ากลับขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ลงมาแล้วไม่หลุดนะครับก็เลยทำให้มีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เมื่อดันขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าอ่อนค่ามาแล้วนะครับก็ต้องดูว่าในส่วนของกรอบนี้ครับณปัจจุบันก็คือกรอบนี้ กรอบที่เขาฟอร์มตัวลงมาเนี่ยครับแล้วหลุดลงไปก็ต้องดูครับว่าจะสามารถเบรกอ่อนมากกว่า 36.85 ขึ้นไปได้ไหมนะครับโซนแถวนี้เบรกได้ไหมถ้าเบรกได้ก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่าต่อครับสำหรับค่าเงินบาทครับมาต่อกันที่ค่าเงินดอลลาร์ครับตอนนี้อยู่104เหรียญ.76นะครับเริ่มพยายามดันราคากลับขึ้นมาหรือแข็งค่ากลับขึ้นมานะครับหลังปรับตัวย่อลงมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่หลุดนะครับในส่วนของ low เดิมก่อนหน้านี้ก็คือ low โซนเนี้ยครับก็คือไม่ทำ low ต่ำกว่าช่วงเท่าไหร่ครับ104เหรียญ.08 ลงไปนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้มีแรงซื้อดันราคากลับขึ้นมาแต่เมื่อดันมาแล้วเนี่ยก็ต้องดูครับในส่วนของกรอบเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นกรอบเดิมที่ก่อนหน้าเนี่ยค่าเงินดอลลาร์พยายามดันราคาหรือแข็งค่าขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน105เหรียญ.
10นะครับตรงนี้ปรับตัวลงมาดังนั้นค่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าต่อก็จะต้องเบรกมากกว่า104เหรียญ.94ขึ้นไปครับเพื่อฟอร์มตัวหรือดันราคากลับขึ้นไปให้ได้มากกว่า105เหรียญ.10เพื่อแข็งค่าต่อแต่ถ้ายังดันไม่ไหวนะครับยังไม่ผ่านตรงนี้มีโอกาสที่จะสลับอ่อนค่ากลับลงมาครับสำหรับ spot ราคาทองคำนะครับตอนนี้อยู่ 2,348 เหรียญนะครับก็ลงมา test ในส่วนของโซนแนวรับแรกระหว่างวันนะครับช่วง 2,347 เหรียญนะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัว spot ราคาทองคำนะครับก็ถือว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับตั้งแต่ช่วง เมื่อคืนวานนะครับหรือเดิมก่อนหน้าเองก็ดีนะครับราคาทองคำเนี่ยก็มีการก่อนที่จะดันราคาขึ้นไปครับมีการย่อปรับตัวลงมา test ในส่วนของโซนแนวรับ 2,340 เหรียญแล้วตรงนี้ไม่หลุดนะครับก็มีแรงซื้อดันราคากลับขึ้นมาแต่ดันมาแล้วเนี่ยก็ขึ้นไปทำ high เพียง 2,364 เหรียญนะครับตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะดันราคาขึ้นไปมากกว่าโซน 2,370 เหรียญขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็เลยโดนแรงขายเริ่มโดนแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมานะครับซึ่งตรงนี้นะครับโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าราคาทองคำครับหลังจากที่มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องตรงนี้ก็ถือว่าราคาทองคำนะครับแกว่งตัวในลักษณะ sideway up ก็คือพยายามดันราคากลับขึ้นมาถือว่าระยะสั้นๆเนี่ยก็มองในมุมบวกครับก็มีโอกาสที่จะดันราคากลับขึ้นไปเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการยก low นะครับ ยก low ยก high ขึ้นมานะครับ ยก high นะครับบ่งบอกว่าเป็นลักษณะของเทรนขาขึ้นนะครับแต่ทีนี้เริ่มย่อมาแล้วก็ต้องดูครับในส่วนแนวรับพวกนี้ ครับว่าราคาทองคำครับจะสามารถที่จะยังยืนอยู่ได้หรือเปล่าถ้ายืนได้ตรงนี้ก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้อีกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของกรอบแนวรับหลักๆเลยนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ที่ราคาเนี่ยฟอร์มตัวครับถ้าเราตีในส่วนของกรอบเนี่ย เราตีกรอบ เราตีกรอบนี่ครับครอบคลุมไว้ โซนแถวนี้ครับ แถว 2,330 แถวนี้ 2,326 27 เหรียญครับลงมาจนถึง 2,306 เหรียญก็ลุ้นครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาราคาเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าราคาทองคำครับมีการปรับตัวลงมาแล้วยืนกรอบตรงนี้ได้ รอบล่าสุดเนี่ยคือ 2,200 แถวนี้ครับ 2,277 เหรียญนะครับลงมาแล้วไม่หลุดถูกไหมครับมีแรงซื้อกลับมีแรงซื้อกลับดันแล้วก็ฟอร์มตัวตรงนี้ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปได้ดังนั้นเนี่ยก็เลยลุ้นว่าถ้าราคาทองคำครับมีการปรับตัวกลับลงมาก่อนย่อลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่าโซนนี้หรือกรอบแถวนี้ครับ เนี่ยเพราะตรงจุดนี้เป็นจุดที่เขาสะสมแรงซื้อแล้วก็ดีดแล้วก็เบรกขึ้นไปครับ ก็เลยลุ้นว่าถ้าลงมาเนี่ย 2,326 27 เหรียญไม่หลุดนะครับ ตรงนี้ก็ลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่รอซื้ออยู่นะครับจุดในการเข้าซื้อเนี่ยก็คือในส่วนของโซนแนวรับแรก 48,000 นะครับแล้วก็ 2,336 เหรียญ 46,330 ครับเต็มที่ครับตรงโซนนี้ ลุ้นว่าลงมาแล้วไม่หลุดนะครับ2กับ2ในช่วงของแนวรับ 2,327 เหรียญครับ 40,500 เป็นจุดในการเฉลี่ยไม้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ถือได้มากกว่า1ไม้เป็นจุดในการเข้าในการเฉลี่ยไม้นะครับลุ้นว่ายืนในกรอบโซนพวกนี้ได้แต่ถ้าใครเล่นระยะกลางๆระยะยาวๆรออยู่ครับก็อาจจะรอดู2โซนแถวๆนี้ครับว่าหลุดไหมถ้าหลุดค่อยมาเก็บในส่วนของโซนด้านล่างคือช่วงแต่ 2,320 เหรียญลงมาครับจนถึง 2,306 เหรียญ7เหรียญในแถวเนี้ยเพราะลุ้นว่าถ้าลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่า ลงมาแล้วนะครับถ้าไม่หลุดต่ำกว่าโซนแนวรับช่วงนี้ลุ้นว่าดีดกลับขึ้นไปครับ ลุ้นดีดกลับขึ้นไป นะครับหรือสำหรับท่านผู้ฟังที่ยังไม่อยากรับความเสี่ยงเลยนะครับ รอราคาครับ วิ่งในลักษณะของอดีตที่ผ่านมาลักษณะนี้ ก็คือลงมาแล้วฟอร์มตัวก่อนฟอร์มตัวแล้วดีด รักษา กรอบแนวรับมีแรงซื้อเนี่ยแล้วดันเบรกขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือว่าลงมาแล้วเนี่ย อาจจะรอฟอร์มตัวครับสมมติถ้าในทางกลับกันนะครับ ลงมาแล้วพอหลุดพวกกรอบแนวรับเนี้ยรอฟอร์มตัวก่อน ดีดกลับขึ้นไปครับก็คือพูดง่ายๆคือรอดูยก low ครับยก high ยก high ก็คือเป็นลักษณะของเทรนขาขึ้นอาจจะมาซื้อแพงแต่มีโอกาสที่จะดันราคากลับขึ้นไปได้อย่างเงี้ยครับ ค่อยไปรอซื้ออย่างเงี้ยครับ ทีนี้เริ่มย่อลงมาแล้วในทางกลับกันถ้าวันนี้นะครับราคาลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่าโซนพวกนี้แล้วดีดกลับขึ้นไปได้ก็ยังคงแนะนำครับแบ่งขายหรือทยอยขายทำกำไรครับ 2,367 เหรียญ 41,000 ถ้วนแล้วก็ 2,376 เหรียญ 41,160 นะครับยกเว้นว่าจะสามารถเบรกมากกว่าโซนแนวต้านพวกนี้ขึ้นไปได้ นะครับถ้าเบรกมากกว่านี้ค่อยพิจารณาขายแนวต้านด้านบนอีกครั้งหนึ่งครับก็สรุปนะครับสำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับลุ้นขึ้นต่อนะครับหาก มีการย่ออันนี้ก็เริ่มย่อลงมาแล้วก็ดูว่าหลุดแนวรับหรือเปล่าถ้ายังไม่หลุดนะครับตรงนี้ นะครับลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปครับ แล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายครับตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้ครับเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงบ่ายและช่วงเช้าครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขาย 21 ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย